บุ๋ม ปนัดดาสุดภูมิใจ อวดเกรด 4 ลูกสาวน้องอันดา สมเป็นลูกด็อกเตอร์จริงๆ เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่บรรดาพี่ป้าน้าอาเทใจให้เต็มๆ สำหรับบุ๋ม ปนัดดา คลอดลูกชายน้องอเล็กซ์ในวัย 46 ปี และต้องบอกเลยว่าขณะนี้ทางด้านบุ๋ม ปนัดดา พาลูกชายน้องอเล็กซ์กลับบ้าน มีบรรดาพี่สาวทั้ง 4 คนมาช่วยกันเลี้ยงน้องชายคนสุดท้องของบ้าน แถมลูกชายก็หน้าตาน่ารักน่าหลงมากเลย ล่าสุดต้องบอกเลยว่า บุ๋ม ปนัดดาสุดภาคภูมิใจ อวดเกรด 4 ลูกสาวน้องอันดา พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า จบม.5 ขึ้นม.6 เทอมนี้พี่อันดาได้ 4.00 บอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะได้มา เพราะต้องมีทั้งความพยายาม ความอดทน ความมีระเบียบวินัยในตัวเอง การวางแผน ใจที่สู้ จนหนูเอาเกรดมาให้แม่ชื่นใจ ทั้งที่แม่ขอแค่หนูมีความสุข และทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ตอนนี้ความเครียดมาลงที่แม่ เพราะพี่อันดายังไม่บอกว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญ น่ากลัวมาก